คะแนนเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะต่างกันครับแต่ว่าลูกเกมในสนามเนี่ยน่าจะสู้กันสนุกครับวันนี้เสื้อ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยสีเสื้อต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวครับแต่เราเพื่อนสามวันนี้ที่ขาดไปเนี่ยคือโอ้เรียกว่าแอร์ครับ เท่าดีกว่าสายตาไม่อยู่ในสนามก็จริงครับแต่ว่าตัวหลักๆรายอื่นๆยังอยู่กันครบครับ ดูเหมือนเซนเตอร์ฮาล์ฟจะไม่มีด้วยครับวันนี้ครับปกตินี่ไม่เป็นเติ้ลก็เป็นโจ้ครับหรือไม่ก็เป็น บอลครับแต่ว่าวันนี้มีการปรับตำแหน่งกันเล็กน้อยครับ ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆยังอยู่กันครบครับบิ๊กครับนุกครับวันนี้แล้วก็บิ๊กลงสนามเป็นตัวจริงเลยครับปกติช่วงหลังๆนี่ลงมาในฐานะตัวสำรองครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็นเพื่อนสามครับบุกจากซ้ายไปขวาอยู่ในชุดสีแดงครับวันนี้มาเจอกับทางด้านหวานเย็นครับ หวานเย็นเกมล่าสุดนี่ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับเอาชนะคู่แข่งมาได้ครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนสามแล้วแหม่จังหวะนี้ไปเข้าข้างหลังครับ คู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วเป็นทางด้านเพื่อนสามเนี่ยเอาชนะมาได้ครับหวานเย็นนี่ยังไม่เคยเอาชนะเพื่อนสามได้เลยครับ ถ้ามองกันตามสถิติครับ แต่ว่าแม่สถิตินี่มันก็เป็นแค่เรื่องของตัวเลขครับ
สถิติ สถิติ พูดให้มันงง หรือว่าสถิติ สถิติ
ดิววนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้เราให้ลูกนี้แม่บิ๊กจับบอลไม่อยู่ครับ ติด แม่ดูครับโดนเข้ามาเพสซิ่งครับจังหวะนี้ต้องคายบอลออกไปทางด้านขวาครับ เปิดยัดมาไม่ดีครับวิทย์ดักได้ แม่บอลจังหวะสองยังเป็นของหวานเย็นครับ แต่งเข้าขวาลองยิงลูกนี้แม่ปัดทิ้งครับอ้นโอ้โหดูครับแล้วมงคืนโกลูกนี้รับสบายครับอ้น
เออไม่เหลือใครโดนที่หนึ่ง โดนแล้วก็ใคร แข่งหนามนู้นน่ะเหรอ
ไม่คนละรายการกัน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ชิปยาวออกมาทางซ้ายลูกนี้แม่แรงเกินไปครับ
เยอะสุด
แม่เกี่ยวบอลสวยแล้วกระโดดข้ามไปจังหวะนี้ ออกมาชนกันโอ้โหดูครับแม่ ผู้ตัดสิน เป่าหยุดเกมครับโอ้โหดูว่าจังหวะออกมาชนผู้รักษาประตูนี่ก็มองแต่ลูกบอลครับแล้วดูว่าจังหวะบอลมาเนี่ยไปประสานงานกันพอดีครับ
เปรียบ
โอ้เรียกว่าแม่จังหวะนี้เอาน้ำไปให้เพื่อนได้ครับข้างสนามครับ
เข้าหาโกเสียเปรียบอยู่แล้ว เขาไปอยู่แล้ว ออกมาโกคือเข่าอยู่แล้ว
โอ้โหดูครับ จังหวะนี้น่าจะเป่าดอกบอลหรือเปล่าครับ สำหรับเพื่อนสามครับแล้วก็เตะคืนกลับมาให้ครับ ก็เป็นจังหวะที่ออกมาประสานงานกันแล้วโทษดูครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเป่าหยุดเกมมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ พอสั้นมาดูครับจังหวะนี้วิทย์ ข้ามฟากออกมาทางขวาครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับบิ๊กเปิดยาวมาลูกนี้นุกโอ้โห แม่กาจังหวะบอลตกผิดไปนิดนึงครับโอ้โหนุกครับแม่วันนี้ดูเหมือนจะใส่รองเท้าใหม่ด้วยครับไม่รู้ชินหรือยังครับ ทิ้งยาวมาติลูกนี้บอลชันแหละเพื่อสามแล้วออกข้างครับ เอาแล้วมาดูว่าจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มย้อนกลับมา แหมบังลูกนี้โอ้ดูว่าใช้ความใหญ่ครับ เตะปล่อยเข้าซ้ายลูกนี้แล้วยังไม่ยิงครับ จังหวะสองเปิดลึกแล้วโอ้โหดีตามน้ำลูกนี้ครับต้า โอ้โดนไม่เต็มครับแม่แล้วโดนเต็มๆดีมีโอกาสได้ประตูครับ โอ้ต้องบอกว่าเริ่มเกมมาในเพื่อนสามยังตั้งเกมของตัวเองไม่ติดเหมือนกันครับโอ้วันนี้ขาดแอร์ไปนี่มีผลต่อเกมโดยรวมชัดเจนเลยครับ
ขาดตัวหลักๆไปพอสมควรครับ
สาดยาวขึ้นมาลูกนี้ต้าจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วจังหวะสองดูว่าบางพยายามจะให้ผู้สามตัวแต่ว่าจังหวะสุดท้ายแม่เลือกไม่ได้ครับต้องเตะทิ้งครับ
คนชื่อสัน คนชื่อสัน
โอ้แล้วจังหวะนี้บอลไปโดนแขนเล่นเร็วทันทีลุกถึงก่อนครับแต่หลบไม่ได้แล้วโอ้โหหลบมาสองคนยิงไม่ผ่านผู้สามตัวโอ้โห super save จัดๆครับ โอ้โหดูนี่ดูครับทำท่าจะไปทางซ้ายแล้วตกเข้าขวาเฉยเลยครับแล้วจังหวะนี้ป่าครับโอ้โหไปผลักนิดนึงครับ
ดันมาจากทางด้านหลังนะทางด้านต้า
เจ็บโอ้โหต้องบอกว่าน่าเสียดายครับนุ๊กจังหวะหลุดเดี่ยวไปเลือกลูกนี้ ต้องชมผู้สาประตูด้วยครับออกมาเร็วแล้วปิดมุมมิดเลยครับ
บอลอยู่ที่โนให้มาทางด้านบิ๊กครับทำชิ่ง ไปทางด้านขวาไม่ผ่านครับยังติดครับ หนู หลอกเข้าขวาอีกทีนึงแล้วหาจังหวะยิงไม่ได้ลูกนี้ยิงก็เบาเลยครับ
โอ้แล้วก็ ไม่ตรงกรอบด้วยครับ แต่วันนี้ดูการขาดหายไปของ playmaker ตรงกลางอย่างแอร์นี่ เรียกว่าเกมของเมื่อสามดีเริ่มจะไม่ประติดประต่อครับมีบิ๊กยืนคนเดียวครับ ส่วนใหญ่นี่จะมีจักรมายืนช่วยตรงกลางอีกคนหนึ่งครับกับซันครับวันนี้ไม่มีทั้งซันทั้งจักรครับ สปีดบอลค่อนข้างจะช้าครับวันนี้ดูครับ ขยับสับซ้ายสับขวาอยู่ไปแล้วเข้าซ้ายลูกนี้ยิงแล้วแม่ล้มลงไปปัดทิ้งดิวต้องเตะทิ้งครับโอ้โหดูครับเอ้าแล้วไป เกมโมงทิ้งมาตี เปิดลูกนี้แม่แย่งโอ้โหฟาวครับแม่จังหวะไปเข้าจากข้างหลังครับ
สัญญาณนกหวีดอย่างเดียวครับข้ามแดนมาเรียบร้อยแล้ว ป่านลูกนี้ก็ข้ามคานไปครับ เป็นอีกคู่ครับเนี่ยสกอร์น่าจะมายากครับ ก่อนหน้านี้จบไปแล้ว2คู่ครับคู่แรกเสมอไป1-1ครับคู่ที่2นี่ก็สุดมันเลยครับพลิกกลับมาชนะได้อย่างด้านบิกินเนอร์ครับกลับมาเก็บ3คะแนนแรกได้ครับ เอาชนะไป2-1ครับดูครับคู่นี้หวานเย็นนี่สู้เลยครับ ไม่เพื่อสามไม่เลยง่ายแน่นอนครับแล้วกิมยิงลูกนี้ติดบอลครับอีกทีหนึ่ง รอเพื่อนไหลไปทางขวา ตบเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านครับได้อีกทีหนึ่งปาดอีกทีหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห บุกกดดันอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับหวานเย็น
โอ้โหเรียกว่านี่ครับสถิติเนี่ยเพื่อสามไม่เคยแพ้หวานเย็นแต่ว่าเกมนี้นี่ไม่แน่อย่างที่ผมบอกครับโอ้ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับเพื่อสามโดนจนได้ครับ1-0ครับ
งัดสถิติที่ผ่านมาต้องบอกว่า 1-0ครับผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินครับ1-0นะครับ
จะไป2-0นี่โอ้โหไม่รู้ว่าผู้ตัดสินในสนามนี่เล่นข้างหวานเย็นไปหรือเปล่า
กดรอไว้เลย
โอ้โหหรือว่ามีเซนส์อะไรบางอย่างครับจะมีประตูต่อไปหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่
โอ้โหอาจจะมีพลังงานบางอย่างนะกดตามไปให้อีกลูกครับ โอ้โห
อาจจะ
อย่างนี้ใจเสียเลยครับทางด้าน เพื่อนสาม
ใช่ครับ
บอล
โอ้แต่ลูกเกมต้องบอกเป็นหวานเย็นดีกว่าครับ โอ้บิ๊ก
โอ้ เกมวันนี้นี่มันตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่ที่3เนี่ยครับยังมีแนวโน้มคู่ที่4น่าจะสนุกเหมือนกันครับ
ใช่ครับโอ้เดี๋ยวว่าเพื่อนอาสามจะเล่นในแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าลูกเกมตอนนี้ยังต่อบอลกันไม่ติดเลยครับ เรียกว่าการผ่านบอลที่ไหลลื่นกับเพื่อนสามนี่วันนี้ยังทำได้ไม่ดีเลยครับ
หนูมีโอกาสได้หลุดตะเกียบสองไปหนึ่งทีก็ยังไม่เข้าครับ แล้วคล่องแคล่วว่องไวทีเดียวครับนี่ซ้ายขวา แย่งบอลจากเท้านี้ยากเลยครับ โอ้โหตีได้ครับยังไงชี้ไปตรงกลางดื้อๆแล้วก็โดนตัดแบบนี้ครับ เอาทะลุไปด้านซ้ายสับเท้าซ้ายขวาโอ้โหคล่องแคล่วเลยครับ
โอ้เจอกับดิวนี่ความเร็วไม่เป็นรองแน่ครับความคล่องอาจจะไม่แน่แต่ว่าเอาแล้วดูจังหวะนี้ไม่ฟาวเปิดมาแล้วเด้งๆยิงโอ้โหต้าแล้วมาประตูที่2ไม่ได้ครับ ดูจังหวะนี้ผู้สาตูพยายามไปบอกผู้ตัดสินว่าจังหวะของดิวเนี่ยไม่ฟาวหรือเปล่าครับนี่ครับฟาวหรือเปล่าครับพยายามไปถามครับ โอ้แต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นไปแล้วครับ นุก โอ้โหมองซ้ายมองขวานี่ตันไปหมดแล้วตอนนี้ แล้วว่าดูครับบิ๊กนี่ยังแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยครับมีจังหวะหลุดเดียวๆของนุกที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำครับแต่ว่าพอทำไม่ได้เนี่ยมาโดนประตูขึ้นนำครับ
ยกบอลไปทางด้านขวาให้ดิวเข้าไปตรงกลางครับบิ๊กสายรออยู่แล้ววิทย์โอ้โหแล้วแรงไปครับลูกนี้ต้องตามไปเก็บอีกทีครับวิทย์ แตะให้มาบิ๊กตรงกลางจับ หาจังหวะยิงไม่ได้อีกทีหนึ่งล็อกไม่ตรงกลางโอ้โหแล้วดูจับลูกนี้ไม่อยู่ครับ
โอ้โหเพื่อนๆกุมหัวเลยครับแล้วจะมีการขอเปลี่ยนตัวครับโอ้โหทางด้าน หวานเย็นครับจะเอาบอยลงมาครับโอ้โหเรียกว่าเอาอาวุธหนักลงมาคนหนึ่งครับ บางทีการเอาบอยลงมาเล่นกองหลังนี่ต้องคิดให้ดีเหมือนกันครับเพราะว่าแนวรุกของเบอร์3นี่คล่องครับ บางทีไปเจอกับผู้เล่นคล่องๆนี่บอยบางทีอาจจะช้าไปนิดนึงครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหาได้จังหวะการสปีดเข้าไปประกบครับ แต่ก็ต้องดูครับจังหวะการวางบอลเนี่ยบอยถือว่าวางได้แม่นครับ
ใช่ครับก็ถือว่าบางทีอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าการเข้าบอลจังหวะอ่านเกมนี่ถือว่าทำได้ดีครับบอย
ลงมาบัญชาเกมในแนวรับเนี่ยอาจจะทำให้แน่นขึ้นครับ จะเปลี่ยนตัวเข้าไปยืนรอได้เลยครับนั่นเพื่อนสามครับน่าจะเรียกขึ้นมา3คนเลยครับ เอาครับเบคทางด้านซ้ายนี่รอวิทย์อยู่ครับแม่เลี้ยงไปก็เลี้ยงรอครับ โอ้โหแล้วหลุดเลยขวาโล่งๆแปะเข้าไปตรงกลางไม่ผ่านครับ
แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยมาโดนผู้รักษาประตูออกหลังไปอีกครับ
โอ้โหเมซุตโอซิลตัดสินใจเปิดเข้าไปตรงกลางครับ
โอ้จะเปิดให้เพื่อนที่เสาสองแต่ว่าแม่ยังลงมาช่วยซ้อนกันดีครับหวานเย็นนุกแตะหลบมาแล้วจังหวะท้ายฉลับนิดนึงปล่อยออกหลังไปแล้วครับ โอ้โหมาดูว่าลูกเกมแบบนี้สนุกเลยครับ บิ๊กจังหวะนี้เข้าข้างหลังฟาวครับ
อ๋อข้างสนามครับมีการเปลี่ยนตัว3คนเลยนะนั่นเพื่อนสามครับ3ตำแหน่งที่ออกเนี่ยเป็นทางด้านบิ๊กครับ แล้วทางนั้นน่าจะเป็นทางด้านดิวครับ เอาทางด้านบอลเนี่ยไปยืนทางด้านขวาเอาจากลงมาครับ เปียกแล้วตอนนี้ โอ้โหแล้วตัวต่อตัวนี้แตะหลบเฉยๆเลยครับ หลุดไปทางด้านซ้ายตบเข้ากลางไม่ผ่านครับลูกนี้ กระโดดเคลียร์ผ่านมาตรงกลางนี่อันตรายเลยจังหวะเคลียร์ผ่านมาหน้าปากประตูตัวเองเนี่ยโดนตัดเนี่ยมีโอกาสเลยครับเสียประตูวิทย์ ให้มาจากแทงทะลุมานุกจับลูกนี้แล้วไม่ได้ยิงครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับก็พยายามจะประท้วงเอาฟาวล์ครับลูกนี้ เอาผู้ตัดสินให้เป็นลูกทัชครับจังหวะนี้ครับสุดท้ายก่อนครับ จังหวะเคลียร์ใช่โดนตัวผู้เล่นทางด้านเพื่อนสามออกครับ
ไปประท้วงกันใหญ่เลย โอ้นี่ยังดีครับประท้วงในสนามบอลครับถ้าไปประท้วงข้างนอกนี่โดนทหารเล่นแน่นอน
ตอนนี้ไม่ควรเลยครับ ผมต้องบอกว่าตอนนี้ไปยืนโบกไม้โบกมือเย้าๆๆๆเนี่ยอีกไม่นานครับถึงบ้านแน่นอนครับ ตอนนี้การเมืองครับต้องบอกไม่นิ่งนะยังไงก็เราก็นิ่งๆไว้ก่อนครับ
โอ้โห ตักหม่งเช็ดออกมาทางขวาลูกนี้น่าดูครับ ออกข้างไปก่อนแล้วครับนิดเดียวครับตรงนี้ ใจเย็นไปหน่อยครับจังหวะจับบอลครับ โอ้แล้วออกเหมือนกันครับแม่นิดเดียวครับเล่นเร็วทันทีครับจะให้นุ บอยเอาเตะโอ้โห
โอ้โห แหมลูกนี้ไม่หลอกหรือจริงไม่รู้แต่เนียนมากนะลูกนี้
เหมือนจริงแล้วโหดขากลับครับ
โอ้ ยังดีไม่เสียหักล้มแล้วลูกนี้
คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่เจ้าตัวนี่ร้องอุ้ยด้วย ธรรมดาที่ไหนอะบอย เตะทิ้งอีกแล้วหวานเย็น หวานเย็นเนี่ยมีปัญหาใน ช่วงครึ่งเวลาหลังครับครึ่งแรกส่วนใหญ่หลายๆเกมเล่นดีมากครับแต่ว่าครึ่งหลังส่วน สถิติไม่ค่อยดีครับเข้าไปเสียประตูครึ่งหลังบ่อยมากครับ
ตอนนี้เล่นดีอยู่ครึ่งเดียวครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยคือต้องมัดรวมเป็น40 นาทีแล้วเล่นรอบเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีครึ่งแรกครึ่งหลังครับ
คืออย่าให้ไปพักครับพักก็เดี๋ยวเครื่องดับครับหวานเย็น
เคลียร์โอ้โหลูกนี้เคลียร์ยังติดด้วยครับเกือบครับเอาแล้วโอ้โห ขานี่ยาวจริงๆกับตะขอเลยครับเกี่ยวมาลูกนี้
โอ้แล้วไปจังหวะนี้เตะฉลับครับได้เตะมุมหรือเปล่าครับ เหมือนผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุมครับ
ได้ครับได้เตะมุมด้วยครับ
เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิก เปิดยัดโอ้โหแล้วมาจังหวะนี้ บอลครับแปไม่ดีครับ ยืนอยู่ที่เสาแรกครับแปไม่ตรงกรอบครับ
1-0โอ้โหนี้งานหนักเลยครับจะนั่น จริงๆเนี่ย เป็นจ่าฝูงก่อนครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แต่ตอนนี้เมื่อวานเนี่ยแบงเกิลเนี่ยเอาชนะแล้วถ้าจบแบบนี้เนี่ยแบงเกิลนี่นำจ่าฝูงเดี่ยวๆเลยครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าโอ้โหถ้าไปสะดุดเองแบบนี้นี่ไบเกิลยิ้มเลยครับ
โอ้แล้วกองเชียร์เฉพาะกิจของแบงเกิลก็น่าจะเยอะอยู่ครับแม่
สาดบอลทิ้งออกมาครับไม่มีใครครับเอาบอลไม่เก็บลงมาเล่นด้วยครับปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับ
นี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลลีกครับแม่ทีมใหญ่ๆเนี่ยบางทีเจอทีมระดับกลางๆก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ สกอร์ลูกสองลูกเนี่ยเปลี่ยนเกมได้เลยครับ
โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ทางด้าน เพื่อนสามครับบิ๊กครับลงมาบัญชาเกมเองครับอีก3 นาทีเสร็จๆครับเนี่ยต้อง บอกว่าเกมตรงกลางเนี่ยมันเคลื่อนไม่ติดกันครับหน้าสองคนครับ ปกติเพื่อนสามที่เกมตรงกลางของเพื่อนสามมันจะแข็งมากครับเพราะว่า ชนะคู่แข่งเนี่ยก็คือการครองบอลที่มากกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าแต่ว่าวันนี้โอ้โหดูว่าพอตรงกลางครองบอลไม่ได้นี่มีปัญหาเลยครับ ตุ้มเล่นสั้นมาตอนนี้บิ๊ก จะหลบไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ยัดกลับมาบิ๊กคืนมาลูกนี้ตูครับเอาให้มาโอ้โห น้ำหนักไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับ ไม่จ่ายบอลไม่ดีครับติดน้ำหนักเกินไปแต่ว่าบอลโอ้โหมาสาดทิ้งยาวมาลูกนี้วิทโหม่งแล้วเข้าทางครับบาดเจ็บยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ถือว่าตัดสินใจใส่ด้วยซ้ายลูกนี้จึงทำได้ดีครับแล้วเล่นเร็วทันทีครับเพื่อนสามโอ้โหตอนนี้เร่งจะเอาประตูตีเสมอครับเพื่อนสามครับถ้าจบครึ่งแรกด้วย ผลตามหลังนี่ถือว่าแม่ลำบากครับลูกมาแล้วตรงนี้ตกคืนมาไม่ผ่านครับโอ้โหแต่ที่มาเอาแล้วจังหวะสองจับ ไม่ยิงครับจังหวะแรกมิด แม่ ยิงจังหวะสองก็ช้าเกินไปครับแล้วดูว่าจะสวนกลับลูกนี้ เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ
เขาเชียร์ใหญ่เลยนะข้างหลังอ่ะ รัชดาฟอเรส เบิ้มกับใครครับ
ให้ทางซ้ายมาดูครับ แต่งลูกยิงว่าพยายามจะยิงเสาแรกลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูว่าวันนี้ พยายามทุกวิถีทางแล้วสำหรับเพื่อนสามครับ โอ้ไม่มีแอร์อยู่นี่ดูว่าความเด็ดขาดในเกมรุกต้องบอกว่าลดลงชัดเจนเลยครับ กิม ไหลตามช่องมาสวยมาแล้วหลุดขึ้นมาทางขวาติหลบมาแล้วไม่ยังครองบอลได้ครับติ ล็อกเข้าในมาสวยแต่ว่าจังหวะนี้ให้บอลขาดแล้วจะโดนสวนกลับครับบิ๊ก มาจับยาวไปซะอีกครับโอ้โหลูกนี้บอยนี่รอซ้อนอยู่แล้วครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับเล่นเร็วมาจังหวะนี้บิ๊กโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าจะเดาอะไรน้องครับว่าโอ้วิทย์ครับยิงลูกนี้ผีจับยัดชัดๆครับหมูเสียสามเหลี่ยมบนเสาสองหายเลยครับโอ้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ครับเล่นดีมาทั้งเกมครับ โอ้เจอลูกนี้เข้าไปนี่หมดสิทธิ์เลยครับ1-1ครับในช่วงนาทีสุดท้ายครับตีเสมอแล้วครับเพื่อสามครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับโอ้โหดูว่าเป็นไปได้ครับบทไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่เพื่อนสามมีไม้เด็ดจากแถวสองครับโอ้โหวิทย์ ลูกนี้นี่ต้องบอกว่ายิงเด็ดขาดมากครับโอ้บอลโค้งเสียเสาสองหายเลยครับ เอาแล้วครับเพื่อนสามดูว่า comeback กลับมาแบบนี้ต้องบอกว่าหวานเย็นนี่ โอ้ต้องบอกว่า เกมต้อง จะไปช็อตไม่ได้ครับแม้ว่าจะโดนตีเสมอก็จริงครับ ให้ตรงกลางมาสวยตอนนี้ยิงไม่ผ่านบล็อกครับ ยังอยากได้แล้วจะสวนกลับอาแล้วโอ้โหแล้วให้เพื่อนไม่ได้มีความรู้กันเลยครับเพื่อนสาม หวานเย็นก็เมื่อไปเล่นยากครับโอ้แล้วดูเขาไม่ออกด้วยครับให้มาสวยวิทย์มาแล้วก็จอมลุยวิทย์จังหวะนี้ดีดเองแต่ว่าโอ้บอลมันไม่มีน้ำหนักครับมา โอ้ตอนนี้บอลบูแล้วสำหรับทั้งสองทีม
อะไร เดี๋ยวนี้ก็รับไม่ได้อะ ติดอะไรติดมือ ติด
ปิด ลุก1-2มาแล้วเข้าซ้ายแหมมันจะชิ่งทีไม่ผ่านแล้วเอากองหลังออกมาครับจังหวะนี้ทางขวาครับตี้ดูครับจี้เข้าหา หลบเข้าซ้ายยิงแล้วปัดได้แล้วครับโอ้โหอ้นดิเรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูมือกาวอีกคนหนึ่งครับเสียประตูน้อยมากสำหรับเพื่อนสามครับถ้ามีอ้นลงสนามครับ ย้อนหลังมา1-2อีกทีหนึ่ง สุดเส้นเปิดไม่ผ่านครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันโอ้โหดูครับมาโดนตี